กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคย ป๋าแพท น้อง
น้องปลาดู
น้องงูเห่า
น้องปลาดู
ป๋าแพทน้องประดูนะครับ กับป๋าเจน
ตักเดือนนี่นะ
โนนหัง ป๋าฮาร์ดโนนคนแค้น
ได้มา7 เดือน
ป๋าจุน ขวางขว้างเคง
ต่อย มาเบิ่ง
น้องเธอก็ไม่อย่างครับ
จังหวะนี้ก็
ฮัลโหล
ได้เล่นด้วยกันนะครับ เฮ้ยทำไมเขาไม่รักกูวะ
เพราะมึงไม่ใช่คนที่ถูกเรื่องไอ้ควาย
มึงเอากล้องลง เอากล้องลงไง
เร็วๆจังวะ
กูสิลองไทยเบิ่ง
ลองเลยลองเลย
เฮ้ยลองกันต้องห้ามันได้
ลอง
ห้ามึงสิบเฮ็ดดีเร็วๆ
ความลองความฟาดนั่นนี่
มึงก็
เอออะไรแม่
ยันออกตี
กูเฮ็ดบ่เป็น
อะไรแม่
เฮ็ดจังไดวะเอ้ยมึงมาเฮ็ดให้กูเบิ่งใหม่ดู
มึงกับม้วนหน้าเอาเลยม้วนหน้าเถอะว่า
เฮ็ดเดียว
เจนกูขอร้อง
เฮ็ดเดียวมาเฮ็ดให้กูเบิ่ง
กูขอร้อง
เหี้ยลอยกูเปียกอีกแล้ว
อ่ะหาเสาเลย ยัง
มึงเบิ่งไว้มึงบ่ต้องถ่ายมึงอะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อันนี้ให้ไป5 บาท
เอาเลยครับ
เอาดิบ่
จังหวะนี้
ไปที่น้ำแข็ง
เอาไหมบ้านี่
เบิ่งฮาร์ดเบิ่ง
นี่
นักกีฬาโอลิมปิกกูนะจะเก่านะกูบอกแค่นี้แหละจุน
อย่า เหี้ยมั่วดู
มึงหาเบิ่งนักกีฬาโอลิมปิกแต่เก่านะ
มึงถ้าเบิ่งคนหัวซัก
ท่านผู้ชมต่อจากนี้ไป จะเป็น
เบิ่งจับตาเบิ่งจุน มาเบิ่งใกล้ๆ
จะเป็นการ
เอาไหม
นักกีฬาโอลิมปิกนี่
2, 1.
บ่ไหวบ่ไหว
เดี๋ยวนี้ต้องไปลองแพ้ไหมให้มันจื้อ
เออ
โอ้เหี่ยวอันนี้ ไปเถอะมี
ไอ้เหี้ยปิง ใส่เมื่อกี้นี่มันดึดได้แหละมึงเห็นตัวลอยมาบอกกูว่าตะขาบ